เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ช่วงนั้นเรียนปวชนะครับเป็นมีกล้องถ่ายรูปแล้วมีช่างแล้วขออนุญาต ก็ได้มีโอกาส เฝ้ารับเสด็จที่ทุ่งศรีเมือง แล้วก็มีโอกาสได้บันทึกภาพในการประกอบพิธีเปิดศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำและก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงครับ ด้วยด้วยความสำนึกนะครับจดจำได้แล้วก็พระราชจริยวัตรอันงดงาม ตอนได้รับเสด็จที่บุญฤกษ์นะครับอยู่ใกล้ๆพระองค์ประมาณห้าเมตร ได้รับฟังพระสุรเสียงเวลาตรัสกับประชาชนโดยเฉพาะท่านจะตรัสจะสอบถามประชาชนว่าเรื่องผ้าไหม ผ้าไหมนี่ทำยังไงเลี้ยงยังไง แล้วเอาไปขายยังไงได้ยินประมาณนี้ และและและใครรับซื้อบ้าง เดี๋ยว มีคำหนึ่งที่จำได้ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูแลให้ ทางนั้นทางชาวบ้านก็น้อมเกล้าน้อมถวายไอ้ผ้าไหม คือท่านตรัสตรงที่นิทรรศการของชาวบ้านอันนี้น้ำตาแทบไหลเพราะว่าเห็นพระองค์ พูดกับประชาชนแต่ว่า อยู่ใกล้ชิดนะเหมือนกับไม่ ไม่ถือพระองค์นะ เราก็เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเนาะ ก็มีโอกาสได้รับใช้เบื้องยุคลบาทได้บันทึกภาพตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ก็จึงมีความสำนึกในพระมหากรุณาคุณที่ ท่านได้มีเมตตากับชาวอุบลราชธานีและประสบนิกรชาวไทยทั่วไปครับ ก็รู้สึกเสียใจว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเราได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รับพระราชโครงการพระราชดำริต่างๆมาปฏิบัติไม่ว่าทั้งส่วนตัวทั้งส่วนราชการแล้วก็ขยายผลไปยังประชาชน ก็จึงทำให้สำนึกว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเฝ้ารับเสด็จและใกล้ชิดและอีกหลายครั้งก็เฝ้า รับเสด็จตามวาระต่างๆก็รู้สึกเสียใจเสียใจมากครับครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ ความทรงจำและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยังจะจดจำอยู่ในจิตใจของเราตลอดไปและจะน้อมนำ ปณิธานต่างๆรวมทั้งโครงการต่างๆไปขยายผลให้กับพี่น้องประชาชนและเผยแพร่ พระเกียรติคุณของท่านให้มีความ เจริญก้าวหน้าให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้รู้สึกน้อมสำนึก และปฏิบัติเป็นคนไทยเป็นคนดีด้วยกันตลอดไปครับ